สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Parn วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 10 ภัยพิบัติที่อาจทำให้มนุษยชาติล่มสลาย มันอาจเป็นภัยจากธรรมชาติสงคราม หรือแม้แต่เทคโนโลยีของเราเอง แล้วเราจะมีโอกาสรอดหรือไม่ไปติดตามกันเลย ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโออย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ 1. อุกกาบาตยักษ์ชนโลก ลองนึกภาพหินอวกาศขนาดกิโลเมตร พุ่งชนโลกด้วยพลังมหาศาล การชนแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อ 66 ล้านปีก่อน และมันคือสิ่งที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ถ้ามีอุกกาบาตขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 1 กิโลเมตร พุ่งชนโลกอีกครั้ง ผลกระทบจะรุนแรงถึงขั้นทำลายอารยธรรมมนุษย์ ฝุ่นและควันจะบดบังดวงอาทิตย์ ทำให้อุณหภูมิลดต่ำลง เกิดภาวะฤดูหนาวนิวเคลียร์ที่อาจอยู่ได้นานหลายปี แล้วเรามีแผนป้องกันหรือไม่นาซา มีโครงการเฝ้าระวัง และอาจใช้ยานอวกาศพุ่งชนเพื่อเบี่ยงเบนอุกกาบาต แต่ถ้ามันใหญ่เกินไปละโลกอาจถึงจุดจบ 2. ภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ ภูเขาไฟอาจดูเงียบสงบ แต่ถ้ามันระเบิดแบบสุดขั้วล่ะ ซูเปอร์ภูเขาไฟ เช่น เยลโลสโตนในอเมริกา สามารถพ่นเถ้าถ่านปกคลุมชั้นบรรยากาศ ทำให้เกิดฤดูหนาวภูเขาไฟ อุณหภูมิลดลง พืชผลล้มตาย การขาดแคลนอาหารอาจทำให้มนุษยชาติต้องเผชิญกับวิกฤต นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าซูเปอร์ภูเขาไฟเหล่านี้ปะทุทุกๆหลายแสนปี และถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้ง อาจเป็นภัยพิบัติที่ทำให้โลกเปลี่ยนไปตลอดกาล 3. สงครามนิวเคลียร์ มนุษย์เราสร้างอาวุธที่ทรงพลังที่สุดขึ้นมาเอง และถ้าเราใช้มันละสงครามนิวเคลียร์ ระหว่างมหาอำนาจ อาจเกิดขึ้นจากความขัดแย้งที่คาดไม่ถึง การระเบิดของหัวรบนิวเคลียร์อาจฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านในเสี้ยววินาที แต่ที่ร้ายแรงกว่านั้นคือฝุ่น และควันจากระเบิดจะลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศทำให้โลกเข้าสู่ฤดูหนาวนิวเคลียร์อุณหภูมิตกต่ำ พืชผลล้มตายอารยธรรมล่มสลาย